วันนี้อบจออนทัวร์จะพาทุกคนไปชมบานประตูไม้แกะสลักที่สวยที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สวยเป็นที่สองรองจากวัดสุทัศน์เทพวราราม ที่วัดธรรมาธิปไตยอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
วัดธรรมาธิปไตย ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกจุดตัดถนนอินใจมีกับถนนสำราญรื่น ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เดิมชื่อวัดท่าทราย เนื่องจากเดิมตั้งอยู่ริมถนนแม่น้ำน่าน ท่าอิฐล่าง หรือบ้านบางโพเหนือ ต่อมาน้ำได้กัดเซาะตลิ่งพังเข้ามาเรื่อยๆ จนถึงที่ตั้งวัด จึงต้องย้ายหนีน้ำขึ้นมาห่างจากที่เดิมประมาณ สอง กิโลเมตร สภาพที่ตั้งใหม่มีต้นไม้ร่มรื่นมาก โดยเฉพาะมีต้นมะขามขนาดใหญ่อยู่ในบริเวณวัด จึงได้ชื่อวัดใหม่ว่า วัดต้นมะขาม มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า ต่อมาเจ้าคณะจังหวัดได้ส่งพระสุธรรมเทวี มาเป็นเจ้าอาวาสวัดต้นมะขาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พระสุธรรมเทวีดำริว่า ชื่อวัดต้นมะขามนั้นฟังเหมือนอยู่ในป่า และต้นมะขามใหญ่นั้นก็ไม่มีปรากฏแล้ว อีกทั้งวัดในขณะนั้นอยู่กลางเมืองอุตรดิตถ์ มีผู้คนผ่านไปมามาก ควรเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ไพเราะ จึงได้ทำการขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเป็นวัดธรรมาธิปไตยตั้งแต่นั้นมา วัดธรรมาธิปไตย เป็นที่ตั้งอาคารธรรมสภา ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษาบานประตูวิหารวัดพระฝางสว่างคบุรีมุนีนาถ ซึ่งได้รับยกย่องว่าเป็นบานประตูไม้แกะสลักที่มีความสวยงามที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ และสวยงามเป็นที่สองรองจากบานประตูวัดสุทัศน์เทพวราราม บานประตูทำจากไม้ปรุ ขนาด สองจุดสอง เมตร สูง ห้าจุดสาม เมตร และหนา สิบหก เซนติเมตร แกะสลักในสมัยอยุธยา เป็นลายกนกก้านขด มีลายพุ่มทรงข้าวบินเจ็ดพุ่ม ระหว่างพุ่มมีกนกใบเทศขนาบสองด้าน หลวงพ่อเชียงแสน เป็นพระประธานในอุโบสถธรรมสภาวัดธรรมาธิปไตย จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพระพุทธรูปโบราณสมัยสุโขทัย องค์สำคัญหนึ่งในสององค์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ มีขนาดหน้าตักกว้าง สามสิบแปด นิ้ว สูง หกสิบเจ็ด นิ้ว มีพุทธลักษณะปางมารวิชัย เนื้อโลหะสำริดบริสุทธิ์ สร้างในสมัยสุโขทัย สกุลช่างสุโขทัยยุคกลาง มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี สำหรับหลวงพ่อเชียงแสน ประดิษฐานอยู่ในอาคารอุโบสถธรรมสภาชั้นสอง วัดธรรมาธิปไตย ทางวัดจะเปิดให้เข้าสักการะในวันสำคัญของทางวัด แต่ใครอยากมานมัสการสามารถขออนุญาตจากพระสงฆ์ในวัดได้ค่ะ และภายในวัดธรรมาธิปไตยนั้น ยังมีหลวงพ่อทันใจ วิหารพระอุปคุต ลานหินโค้ง กุฏิทรงไทยประยุกต์ วิหารหลวงพ่อสังกัจจายน์ วิหารหลวงพ่อทันใจ ห้องสมุดธรรมสภา รูปปั้นปลงสังขาร ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะและเที่ยวชมภายในวัดได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ